ได้รับเกียรติเป็นวิทยากรการพัฒนาบุคลิกภาพเพื่อเข้าสู่โลกแห่งการทำงาน คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร feel เหมือนได้กลับมาเยี่ยมบ้านยังไงไม่รู้ค่ะ เพราะว่าอิ๋วเองก็จบจากมหาวิทยาลัยนี้ ในคณะวิทยาการจัดการและสารสนเทศศาสตร์สาขาประชาสัมพันธ์ค่ะ ได้กลับมาสอนรุ่นน้องที่นี่รู้สึกว่าอิ่มเอมหัวใจมากๆเลยค่ะ โดยเนื้อหาของในวันนี้นั้นได้ปรับในเรื่องของ mindset ว่าทำไมเราถึงจะต้องมีบุคลิกภาพที่ดี ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอก การปรากฏกายในที่ต่างๆ การใช้ภาษาในการสื่อสาร รวมทั้งมารยาทในการเข้าสังคมค่ะ และยังได้รับบรีฟจากอาจารย์มาด้วยว่าอยากจะให้น้องๆ ได้มีความรู้และหลักการทางด้าน grooming เสื้อผ้า หน้า ผม รวมไปถึงการเตรียมตัวสมัครงานในอนาคต เนื่องจากน้องๆ อยู่ในชั้นปีที่ สี่กำลังเตรียมตัวไปฝึกงาน และก็ต้องก้าวเข้าสู่โลกแห่งการทำงานในไม่ช้านี้ค่ะ อิ๋วก็ได้แบ่ง part ในการบรรยายบ้างสลับกับการทำเวิร์กช็อปเพื่อให้เนื้อหาของวันนั้นเนี่ยไม่น่าเบื่อ แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยเข้าใจในเนื้อหาและเข้าถึงตัววิทยากรได้ด้วยค่ะ ในคลาสบุคลิกภาพครั้งนี้นะคะ น้องๆให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยค่ะ ว่าจะเป็นการตอบคำถาม การออกมา present ตัวเองหน้าห้อง หรือทำกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะ น้องๆเนี่ยกล้าแสดงออกกันมาก แล้วก็มีความมั่นใจ มีความกล้าในการซักถามในเรื่องที่ไม่รู้นะคะ เพราะมีการสื่อสารกันทั้งสองทางระหว่างผู้พูดกับผู้ฟังทำให้บรรยากาศในคลาสนี้เนี่ยเป็นไปอย่างสนุกสนานแล้วก็เป็นกันเองมากๆเลย เพราะว่าอิ๋วเกริ่นบอกน้องตั้งแต่แรกเลยค่ะว่าเหมือนเป็นรุ่นพี่มาเล่าสู่รุ่นน้องฟัง แล้วก็มีความปรารถนาอยากให้น้องๆเติบโตแบบมีคุณภาพอิ๋วต้องขอขอบคุณท่านคณบดีและเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่เกี่ยวข้องกับงานนี้ด้วยนะคะ
ถ้าหากคะ
หน่วยงานไหนต้องการให้เราไปเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาภาพลักษณ์ขององค์กร ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ